หลักของเราคืออะไร หลักของเราก็คือการดูกายดูใจ ถ้าจะพูดกันให้มันชัดๆกว่านั้นก็คือการดูใจ เพราะว่าทุกๆอารมณ์มันกระทบอยู่ที่ใจ เราก็เลยต้องดูที่ใจนี่เป็นหลัก การที่ถ้าเราปฏิบัติได้ผลก็คือหนึ่งมันต้องไม่เผลอ ไม่เผลออะไร ไม่เผลอเข้าไปยึด อย่างนี้ถึงจะได้ผล ที่เราเห็นคน ควบคุมตัวเองไม่ได้ นั่นคือความเผลอ มันเผลอมาก มันเผลอเข้าไปยึดในจิต วันนี้มีพวกเราที่ ตั้งใจอยากจะมาปฏิบัติจะมาบวชพระสักเดือนหนึ่ง อาจารย์ก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งเลย อยู่เป็นนาคไปก่อนไป อยู่พิสูจน์ตัวเองไปก่อน อยู่ได้วันเดียว พอวันนี้วันที่สอง บอกว่าถือศีลแปดไม่ได้ อาจารย์ก็เลยถามว่าทำไม เรื่องอะไรถือศีลแปดไม่ได้มันหิวข้าวหรอ ไม่ครับ ผมชอบฟังเพลง อาจารย์ก็เลยบอกว่าฟังไปดิ ฟังไปดิเพลง แต่ให้มีสติแค่นั้นเอง เฝ้าดูที่จิตเนี่ยนะ ถ้าอยากฟังก็ฟังไป ที่จริงแล้วมันไม่ใช่หรอก อยู่แล้วมันไม่สบาย ตอนที่จะมาเนี่ย โอ้ กระเสือกกระสนมาจากกรุงเทพเลยนะ พ่อแม่ก็ลำบากลำบน พี่น้องก็ลำบากไปด้วยมาส่ง นี่เขาก็ไปทำงานกันเรียกกันมารับกัน นี่เห็นไหมกิเลสมันลากคอเราไปอย่างเงี้ย มันโอ้ตอนอยากมา มันจะเอาอย่างนั้น จะเอาอย่างนี้ จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนมันจะดีนะ แต่นั่นคือเรายังทำตามตามใจตามตามตามความรู้สึกของตัวเองอยู่ มันก็ยากที่จะหลุดจะพ้นจากมัน เรายังยึดอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเกาะหลักให้ดีๆนะ เป็นแต่เพียงผู้รู้ผู้ดูเฉยๆ อันนี้ไม่หลุดหรอก ไม่หลุดจาก ไม่หลุดจากฐานแน่ แล้วก็มีแนวโน้มว่าถึงที่สุดแล้วจะเอาชนะทุกข์ได้ จะปลดเปลื้องความทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจนี้ได้ มันจะปลดเปลื้องทุกๆอย่างที่มันเกาะมันเกี่ยวมันติดอยู่ในอารมณ์ ไอ้ที่มันทุกข์เนี่ยมันเพราะมันยึดนะ มันไม่ใช่อะไรหรอก ทำไมมันถึงยึด มันเห็นผิด มันรู้ไม่จริง ยังไม่รู้ความจริง มันรู้แต่ว่ามันเป็นเราเป็นของของเราเฉยๆ นี่อย่างนี้เรียกว่ารู้ไม่จริง ถ้าเรารู้จริงเราจะเห็นว่าโอ้นี่มันเป็นธรรมชาติของมันนี่นะ กายนี้มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้จะให้ทำยังไง กายเป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้ ใจมันเป็นธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราเห็นจากธรรมชาติรู้จากธรรมชาติอย่างนี้นี่เราเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม ใครเห็นจิตในจิต อย่างถูกต้องเมื่อนั้นแหละคนนั้นก็เข้าเห็นธรรมเรียกว่าบรรลุธรรม ใครเห็นจิตใจตัวเอง ตามธรรมชาติธรรมชาติของจิตคืออะไรธรรมชาติของจิตคือเป็นอนิจจัง ธรรมชาติของเรานี่มันเป็นอนิจจังแต่เราไปเห็นว่ามันเป็นนิจจังเนี่ยก็เลยเห็นผิดเห็นผิดต่อคำสอนพระพุทธเจ้า เห็นตรงตามสภาวะธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ดูเข้าไปในใจตัวเองนั่นแหละดูความรู้สึกนะว่าจิตเราเป็นยังไงบ้างมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ในนี้ดู ไม่ว่าเราจะสวดมนต์อยู่ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเฝ้าดูจิตมันมีอารมณ์กระทบอยู่ตลอดเวลานะ แม้เรานั่งอยู่เฉยๆมันก็มีอารมณ์อื่นไม่ให้คิดไม่ให้กระทบกระทั่ง ไม่ให้ยึดไม่ให้เกี่ยวไม่ให้มาคล้องมันอยู่นั่นแหละ ทำยังไงล่ะไม่ต้องไม่ได้เห็นไม่ต้องได้ยินไม่ต้องได้ฟังไม่ต้องไม่ต้องคิดได้ไหมไม่ได้ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นธรรมชาติมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว หน้าที่เราคือจะรู้จักมันทุกอย่างนั่นแหละแล้วก็เห็นธรรมดาของมันซะ ธรรมดาของจิตก็เปลี่ยนแปลง ธรรมดาของกายก็เปลี่ยนแปลง ธรรมดาของจิตนี้เป็นทุกข์เพราะมีเหตุปัจจัย มีเหตุอื่นมาทำให้มันเปลี่ยน อย่างนี้เรียกว่าเป็นทุกขัง ธรรมชาติของจิตนี้เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ ถ้ามันบังคับได้โอ้ยใครอยากจะจะทุกข์นะ ใครอยากจะเป็นทุกข์ไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากเป็นทุกข์ก็ต้องทำลายเหตุแห่งทุกข์ซะอะไรมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ตัณหา ความต้องการอย่างนั้นความไม่ต้องการอย่างนี้นี่เป็นตัณหา ภาวะตัณหาคือความเข้าไปยึดความไปเกี่ยวเข้าไปแบกเข้าไปถือไว้ ความพอใจความยึดอยู่ความติดอยู่ความเห็นว่านั่นคือเราคือของของเรามันติดอยู่ในจิต เพราะนั้นเราก็เลยต้องฝึกจิตนะฝึกจิตรู้รู้รู้ทุกๆสภาวะอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับจิตของเรา แล้ววางมันนั่นแหละทุกข์มันจะดับลงเอาแล้วตอนนี้เนี่ยมันทำอยู่เมื่อมันก็มีทุกข์อะไรมาเสียดมาแทงมาบีบมาคั้นนะแต่เวลาเรากระทบอารมณ์ทำไมเราทนไม่ได้ นั่นก็คือเราเผลอเหมือนกันนะ มันเกิดอาการพลั้งเผลอมันเกิดอาการที่เราไม่ได้กำหนดไม่ได้ดู ไม่ได้พิจารณาไม่ได้ตั้งสติมันก็เลยเผลอ เพราะฉะนั้นถ้าเราจับหลักนี้ให้ถูกต้องเมื่อไหร่นั่นคือเรานักปฏิบัติเราปฏิบัติอยู่ตลอดเวลานะ ปัญหามันก็คือว่าพวกเราคิดว่าเอ๊ะปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นมันจะดีขึ้นยังไง <laughs> มันจะดีขึ้นยังไง อาจารย์ก็เลยอยากจะบอกว่าทำไมมันจะไม่ดีขึ้นถ้าคนมันไม่มีความทุกข์ทำไมมันจะไม่ดี อะไรมันจะไม่ดีถ้ามันไม่มีความทุกข์อ่ะ ไม่มีความเกาะความเกี่ยวไม่มีความทุกข์ใดๆถ้าอะไรเนี่ยมันจะไม่ดีไปทำงานจะดีไหม มันก็ดีมันมีความสุขนะ ไปทำงานมันก็สบาย สุขภาพจิตก็ดี ไม่มีทุกข์บีบคั้นเสียดแทงไปทำอะไรมันก็ดีหมดนั่นแหละ จะศึกษาเราเรียนจะเพียรสร้างงานสร้างการจะสร้างอาชีพจะทำอะไรมันดีไปหมดนั่นแหละ ขอให้ไม่มีความทุกข์เท่านั้นแหละไอ้นี่สำคัญนี่เรามันทุกข์อยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันทุกข์นะ เราก็อยากอยู่สบายอยากกินสบายอยากนอนสบายๆไม่อยากทำอะไรนะคิดว่านั่นแหละคือสบายนั่นคือความสุข ที่จริงนั้นเรายังไม่รู้จักจิตของเรานะนะ ไปอยู่อย่างนั้นแล้วอยู่สบายๆแล้วจิตมันเป็นสุขไหมที่จริงมันไม่ใช่สุขนะมันคือความหลงมันความเข้าไปยึดนั่นแหละ ความเข้าไปเกาะไปเกี่ยวนั่นแหละมันเป็นความทุกข์นั่นแหละ ความทุกข์ที่จะหมดสิ้นลงได้จริงๆก็คือต้องเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามธรรมชาติเป็นจริงอันนี้เราเรียกกันว่าวิปัสสนาญาณ แปลว่าความรู้อัน ฉะนั้นพวกเรานักประพฤติปฏิบัติอย่าลืมอย่าลืมหลักนี้ไหมเนี่ยตอนนี้ที่เราเดินเนี่ยเรามีสตินะ เรามีสตินะจิตเราผ่องใสนะใจเราแช่มชื่นใจเราสบายไม่ต้องไปคิดเรื่องข้างหน้าข้างหลังเรื่องอะไร มันสบายสบายตอนนี้จิตเราสบายมากเลย แต่ทำยังไงเราจะรักษาความสบายอย่างนี้ความสบายสบายอย่างนี้ได้ มันก็ต้องรู้สึกแบบนี้ต้องรู้สึกตัวทั่วพร้อมแบบนี้ที่เป็นปัจจุบันขณะอย่างนี้ นั่นแหละนี่คือการฝึกนี่คือแนวทาง เราไปสวดเหมือนกันนะเราไปสวดเราก็ต้องรู้สึกแค่เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ทุกๆขณะจิตของเรา สวดมนต์อยู่ก็ตามไปอยู่คนเดียวก็ตามไปอยู่ตรงไหนก็ตามต้องเฝ้าดูที่จิตนี้นะ โดยมากเราเผลอเราไหลไปตามความรู้สึกเราไหลไปตามความคิดเราทั้งหมดเลย นั่นแหละมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านั้นเป็นเหตุแห่งทุกข์เพราะนั่นมันเป็นตัวสังขารเป็นตัวปรุงแต่งจิตมันปรุงมันแต่ง พอเราไม่รู้จักธรรมชาติธรรมดาของสังขาร ธรรมชาติธรรมดาของจิต จิตที่มันอาศัยเหตุปัจจัยอื่นประชุมกันเข้าแล้วมันปรุงแต่งความทุกข์มันเลยเกิด มันทุกข์แล้วทุกข์เล่ามีเงินก็ทุกข์ <laughs> มีอะไรอะไรมันพรั่งพร้อมบริบูรณ์หมดแล้วนะ แต่ก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ ยังร้องไห้อยู่ยังเสียอกเสียใจยังทุกข์ระทมขมขื่นหัวใจอยู่นั่นแหละเพราะอะไรเพราะความปรุงของจิต เพราะความหลงเข้าไปยึดในจิตนั้นว่าจิตนั้นเป็นเราเราเป็นจิตใจนั้นเป็นเราเราเป็นใจความรู้สึกนี้เป็นเราเราเป็นความรู้สึกนี้ เราหลุดจากการกำหนดรู้จะหลุดหลุดจากปัจจุบันขณะที่เราต้องรู้จักมันและแยกกันให้ออก มันถ้าเราเกิดเราเห็นอย่างนี้เราก็สบายเราก็ผ่อนคลายอยู่ทุกขณะทุกขณะทรงอารมณ์แบบนี้ไหมทรงอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันปัจจุบัน มีอะไรแทรกแซงมีอารมณ์อันใดแทรกแซงขึ้นในจิตเราเนี่ยเราต้องรู้จักมันเราก็ต้องมั่นคงด้วยนะว่าเราจะรู้จักมันเฉยๆเรารู้เราจะไม่ยึดเรารู้จะไม่เกาะไม่เกี่ยวอะไรกับมัน ใจเราก็ยิ่งสงบยิ่งละเอียดสติปัญญายิ่งแหลมยิ่งคมยิ่งกล้ายิ่งว่องยิ่งไหวขึ้นเรื่อย พอมีปัญหาจิตเกาะปั๊บมันวางปุ๊บทันทีจิตเกาะปุ๊บมันวางปั๊บทันทีเลย ทีนี้เราก็เลยสบาย นี่คนสบายไปทำอะไรมันก็สบายอะไรนี่ไปทำอะไรไปทำงานมันก็สบาย มันไม่เผลอแล้วเนี่ยไปขับรถขับลาจะไปทำอะไรโอ้มันดีหมดทุกอย่างแหละไปค้าไปขายไปทำอะไรมันดีหมดเลย ใจมันมีกำลังนะไม่งั้นเราก็จะขาดที่พึ่งมาเราใจเราก็จะเลี่ยเลเพลาดจะล่องจะลอยจะเกาะจะเกี่ยวจะฟุ้งไปฟุ้งมาอยู่อย่างนี้แหละมันกี่ปีมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ ไม่ดีขึ้นนะถ้าเราทิ้งหลักเนี่ย เพราะฉะนั้นเราอย่าทิ้งหลักความรู้สึกตัวนี้ไว้นะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรมก็คือกายกับใจสองอย่างนี้แหละพูดให้ย่อๆแล้วก็คือดูกายก็ดูใจถึงที่สุดแล้วก็คือน้อมเข้ามาดูภายในจิตเป็นโอปนยิโก อันนั้นจบแน่ ทุกข์จะบรรเทาลงจริงๆไม่เชื่อลองอยู่กับหลักเฉยๆสบายๆรู้รู้สึกตัวทั่วพร้อมเฉยๆมันจะมีความคิดอันไหนที่เราไม่ปรารถนาไม่พอใจแทรกแซงเข้ามาก็รู้ความรู้สึกว่ายินดีพอใจในอารมณ์ใดก็ตามมากระทบที่ใจเรา เราก็รู้อีกเหมือนกัน มันก็หมดแล้วนะมันก็หมดแล้วหมดความสงสัยแล้วทีนี้ หมดความสงสัยในเรื่องหัวใจนี้อีกแล้วในเรื่องความรู้สึกนี้แล้วเรื่องสุขเรื่องทุกข์มันเห็นมาแล้ว ถ้าเห็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่ามันตรัสรู้นะ แต่พวกเราเนี่ยแปลความหมายไปเยอะแล้วนะคำว่าตรัสรู้ต้องรู้ทุกอย่าง มันต้องโอ้มันต้องพิเศษกว่าคนโดยปกตินะ ไม่ใช่นะคือมันไม่มีความทุกข์ มันไม่มีความทุกข์มันจัดการความทุกข์ให้ตัวเองได้หมดเมื่อคืนนี้อาจารย์ก็พูดให้ฟังว่าปัญหามันไม่ได้หมดไปนะแต่จิตนี้มันไม่มีปัญหากับอะไรอีกแล้ว ถ้ามันเห็นแบบนี้มันไม่มีปัญหากับอะไรอะไรอีกเลย จะอยู่ตรงไหนจะอยู่หลายคนจะอยู่น้อยคนมันผ่อนคลายมันรู้สึกสบายมันรู้สึกตัวอยู่เฉพาะ รู้สักแต่ว่ารู้อยู่นี่นะรู้กายกายนี้สักแต่ว่ากายรู้ใจใจนี้สักแต่ว่าใจใจไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา กายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันคือธรรมชาตินะธรรมชาติอันหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นอยู่ขณะหนึ่งมันตั้งอยู่ขณะหนึ่งในที่สุดมันจะแตกสลายทำลายไปในที่สุด บางทีกายนี่มันมันค่อยๆเสื่อมค่อยๆเสื่อมเราก็มองไม่เห็นนะ เราไม่รู้มันค่อยๆเสื่อมรอกันห้าปีสิบปีมาเจอกันอีกทีหนึ่งโอ้อันนี้มันโทรมลงนะอันนี้มันแก่ไปแล้วนี่มันมัน ปัญญาขั้นนี้มันไม่เห็นที่จริงแล้วมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะ เพราะมันทนข้ามวันข้ามคืนไปได้วันหนึ่งแต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยมันก็จะแย่ตายเลย <laughs> มันจะแย่ตายแล้วมันเปลี่ยนของมันอยู่ตลอดเวลาเลย จิตแต่ทีนี้ยิ่งหนักกว่านั้นอีกใจเราเนี่ยเปลี่ยนตลอดเวลาเลย อารมณ์หนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่อารมณ์หนึ่งดับไปอารมณ์หนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนตลอดไม่ได้อยู่เหมือนเดิมเลย แต่ในความรู้สึกในความเห็นของเราเรายังคิดว่ามันคือเราคือของของเราจิตนี้คือเราความรู้สึกนี้คือเรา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 อะไรก็เราไปหมด ทุกข์มันเลยไม่บรรเทาถ้ารู้สักแต่ว่ารู้เฉยๆรู้ตามที่พระเจ้าทรงสอนว่า นี้ไม่ใช่สัตว์นี้ไม่ใช่บุคคลนี้ไม่ใช่ตัวตนไม่มีความเป็นเราเป็นเขาไม่มีกูของกูอยู่ในนี้หรอก มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติของมันที่เกิดขึ้น เห็นไหมมันเกิดมันดับใจเราก็ว่างว่างจากความยึดถือว่างจากความเป็นอัตตาตัวตน ความเห็นแก่ตัวมันลดลงหมดเลยทีนี้ ความโลภความโกรธความหลงไม่รู้จะไปโกรธอะไรนี่โกรธของของไม่มีเนี่ยมันจะโกรธทำไม โกรธของไม่มีเลยจะโลภมาเพื่อของไม่มีนะมีไหม จะหลงไปทำอะไรมันมันไม่มีให้หลง ถ้ามันรู้อยู่มันไม่หลงไหมไอ้ที่มันหลงหลงทุกๆสุขๆอยู่เนี่ยมันไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องส่งอารมณ์นะเอาให้ได้หลักนะ เอาให้ได้หลักนี่แหละรู้สึกตัวถ้ามันเผลอไปเมื่อไหร่เรากำลังผิดหลักพระพุทธเจ้าเลยนะ ถ้ามันรู้อยู่รู้อยู่เห็นอยู่เห็นอารมณ์ที่มันกระทบกับใจใจมันเกิดขึ้น พอเห็นอยู่อย่างนี้รู้อยู่อย่างนี้สมาธิจะตั้งมั่นขึ้นเรื่อยๆนะไอ้ที่มันไม่มีสมาธิเพราะเราไหลไปตามความคิด ไหลไปตามความรู้สึกในส่วนอดีตบ้างอนาคตบ้างเรื่องอื่นๆมากระทบใจเราบ้างมันเลยไม่มีสมาธิ ถ้าเรายังมีความรู้อยู่อย่างนี้มันไม่เสียสมาธินะสมาธิมันแนบแน่นเข้าแนบแน่นเข้าใจมันก็สบายใจมันไม่ฟูไม่แฟบไม่ขึ้นไม่ลง มันนิ่งๆสบายๆนะจิตเป็นอย่างนี้แหละ เราต้องดูมันอย่างนี้ตั้งแต่วันนี้ไปยันวันที่เราตายเลยนะ ตายก็ไม่ใช่เราตายอีกทีนี้นี่มันธรรมชาติของจิตจิตที่เกิดขึ้นจิตตั้งอยู่จิตที่ดับไปธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น เฝ้าดูจิตอยู่อย่างนี้แหละแล้วไม่เป็นเจ้าของจิตทุกที่ไหนจะเกิดอยู่ ตายก็ตายทำไงมันต้องตายอยู่แล้ว <laughs> จิตมันเห็นธรรมชาติแบบนี้มันก็สบาย ไม่หวาดหวั่นพรั่นพรึงกับอะไรอะไรอีกแล้ว เนี่ยมันถึงที่สุดของมันก็เป็นอย่างนั้น แล้วนี่พวกเราเนี่ยมันโอ้มันคิด คิดไปเยอะปฏิบัติอย่างนี้ให้ชีวิตมันดีอย่างนั้นให้เรื่องนั้นมันดีเรื่องนี้มันดีผิดไหม มันไม่ผิดหรอก ได้ไหมได้ได้แบบนี้ได้อยู่แต่ยังเห็นผิดอยู่แต่เห็นผิดถ้าเห็นถูกจริงๆต้องบอกว่าเราปฏิบัติเพื่อจะปลดเปลื้องความทุกข์ ความเกาะเกี่ยวในใจเรานี้ออกเนี่ย อันนี้เจ๋งกว่าอันนี้ถูกกว่า พระพุทธเจ้าจะสรรเสริญกว่าเรามีเป้าหมายว่าเราจะสิ้นทุกข์ อันนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นให้พวกเราส่งความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่อย่างนี้นะไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะสวดมนต์จะล้างจานจะทำกับข้าวจะหุงข้าวจะทำอะไรอยู่ก็ตามเถอะ เฝ้าดูไว้เฝ้าดูที่จิตนี่ไว้ ระวังมันจะหลงเข้าไปยึด ที่เราดำรงชีวิตอยู่เนี่ยเราดำรงชีวิตไปตามความคิดตามเจตนาเรามา เลยเรียกว่าดำรงชีวิตตามกรรม กรรมคือเจตนา เจตนายังไงคิดยังไงมันก็ทำอย่างนั้นนะมันทำอย่างนั้นนะเพราะเจตนา แต่นี่เรากำลังจะมารู้จักกับเจตนา แต่เราจะคัดสรรนะว่าเราจะทำกับมันยังไงดี อันไหนควรทำหรือไม่ควรทำเห็นไหมสติมันจะเป็นตัวเป็นตัวตัดสิน แต่ถ้ากำลังยังไม่ดีมันก็แพ้ความยึดก็แพ้ความไม่ดี เมื่อแพ้ความไม่ดีเราก็ทำตามอำนาจความไม่ดีก็เป็นกรรมต่อไปอีกวนๆเวียนๆอยู่เงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราดูอย่างนี้ทรงอย่างนี้กรรมก็จะลดลงลดลงอาจารย์บอกแล้วว่าเอาสภาพจิตแบบนี้เนี่ย สภาพจิตที่มันผ่อนคลายสภาพใจที่มันมีกำลังแบบนี้ไปใช้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องโกรธเรื่องเกลียดเรื่องกระทบกระทั่งมีเรื่องมีราวแล้วอโหสิกรรมเลยทันทีเลยแผ่เมตตาเลย จิตแล้วมันจะโล่งจิตแล้วมันจะสงบลงทันทีเดี๋ยวนั้นแหละ ไอ้นี่เรามันไม่ขาดเลยนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวยึดเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวยึดเดี๋ยวปล่อย ไอ้ช่วงที่เราปล่อยได้เราที่มีสติสติมันก็สบายพอเราเข้าไปยึดปุ๊บมันก็ทุกข์ปั๊บเลยนะ นี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเพราะนั้นพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าให้มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพวกเราน้อมความรู้สึกทั้งหมดมาดูนะดูที่กายที่ใจพระอาจารย์จะขอโอกาสนี้เงียบเสียงให้พวกเราดูจิตเราชัดๆ